สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel กรอบเขตโทษนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับ ถ้าใครเข้ามานะฝากกันคนละไลค์คนละแชร์แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ปุ่มสีแดงด้านล่างด้วยนะจ๊ะ ข่าววันนี้คือข่าวเช้าวันเสาร์ครับ แต่ว่าเรามีข่าวคราวจากคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ค่อยจะมีเรื่องของฟุตบอลอะไรมากมาย แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวของบทสัมภาษณ์ก่อนเกมครับ ทีมไหนอะไรเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ล่าสุดของแต่ละทีมเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังนะครับ แต่ก่อนเข้าข่าวของเราครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดครับ อยากสนุกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าอยากได้ทัศนะจากเซียนบอลตัวจริงครับ แอดมาได้ที่ แอท เรียลเซียนบอลนะครับ แอท อาร์ อี เอ แอล แซด อี เอ เอ็น บี เอ แอล แอล นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข่าวของฝั่ง liverpool กันก่อนเลยครับ ถือว่าเป็นข่าวไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ จากปากของเยอร์เกนคล็อปป์ครับ ล่าสุดในคล็อปป์เปิดเผยว่าอลิซงเบเกอร์มีอาการบาดเจ็บที่สะโพกทำให้อาจจะอดลงเฝ้าเสาในเกมเจอบอร์นมัธสุดสัปดาห์นี้ รวมถึงเกมเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับในช่วงพุธหน้านู่นเลยครับ โดยคล็อปป์เนี่ยบอกว่าโชคร้ายที่อลิซงลงเล่นไม่ได้ มีเหตุผลจากตอนที่ลงซ้อมในเกมเจอกับเชลซี เราต่างคิดว่าไม่มีอะไรและเขาจะไม่ได้ลงสนามอยู่แล้ว เราวางแผนให้เขาเป็นสำรองในนัดนั้น เราคิดว่าไม่จำเป็นต้องเสี่ยงอะไรเลย เลยไม่ได้ใส่ชื่อเขาในเกมนั้นด้วยซ้ำ วันถัดมาเขาเข้าตรวจและพบบางสิ่งบางอย่างทำให้ตอนนี้เขาไม่สามารถลงเฝ้าเสาได้ สัปดาห์หน้าต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ ต้องรอลุ้นนะครับว่าอลิซงเนี่ยนะครับยังมีโอกาสหรือเปล่าในการเจอกับแอตมาดริดสัปดาห์หน้าครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกมสำคัญในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับนัดที่สองในบ้านที่แอนฟิลด์นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นข่าวคราวของฝั่งเชลซีครับล่าสุดหลังจากโอลิเวียชิรูครับได้โอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องครับ เนื่องจากทางด้านของแทมมี่ อับราฮัมเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อยครับทำให้ล่าสุดเนี่ยทางด้านของชิรูเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ Evening Standard ครับว่ามีโอกาสว่าเขาจะอยู่สแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปครับ โดยเขาบอกว่าแน่นอนเลยยังมีเวลาอีกหลายเดือน หลายเกมที่จะคว้าชัยชนะและอาจจะมีสักแชมป์ในปีนี้ แล้วหลังจากนั้นผมมาดูว่าฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมยังเหลืออยู่อีกสัก สองสาม ปีนะ ไม่ใช่เวลาที่พูดถึงสัญญาและเรื่องอื่นได้เลย แต่พอถึงเวลาแล้วผมจะรอตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งต้องมาดูว่าชิรูเนี่ยจะเลือกต่อสัญญาต่อกับเชลซีหรือเปล่า หรือเลือกจะย้ายทีมครับ เมื่อจบซีซั่นนี้นั่นเองครับ ต่อมาครับยังคงอยู่กับฝั่งของเชลซีนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์ลัมพาร์ดที่พูดถึงคาร์โลเชลอตติครับที่เคยเป็นนายใหญ่ของเขาซึ่งสุดสัปดาห์นี้ครับเชลซีจะเจอกับทางด้านของเอเวอร์ตันครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยแลมพาร์ดได้พูดถึงคาร์โลเชลอตติครับอดีตนายใหญ่ของเขาว่า คงจะเป็นการต้อนรับที่ดีมากจากแฟนๆเขาได้รับความเคารพอย่างยอดเยี่ยมในสโมสรและจากแฟนบอล เขาเป็นสุภาพบุรุษ เป็นกุนซือที่มหัศจรรย์ มันเป็นฤดูกาลที่เยี่ยมมากในการร่วมงานกับเขา เขาเป็นผู้จัดการทีมที่วิเศษ ในแง่มุมของความสัมพันธ์ส่วนตัวเขาเขาเข้าหานักเตะได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เขาเก่งด้านทั้งแท็กติก และมีนิสัยที่ดีมากๆเลยแหละ ผมยังคงติดต่อเขาอยู่บ่อยๆด้วยซ้ำหลังจากนั้นนั่นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าถ้าย้อนกลับไปเนาะในเชลซียุคของอันเช่เนี่ยในซีซั่นแบบ สองพันเก้า สองพันสิบ อะไรเงี้ยถือว่ามีซีซั่นที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ ทั้งการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ เอฟ เอ คัพครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ อันเช่ไม่ได้อยู่ต่อกับเชลซีนานๆ กับผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนั้นครับ ต่อมาครับเป็นฝั่งของไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลบ้างครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าที่พูดถึงว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยมันจำเป็นอย่างมากเลยครับที่ต้องคว้าตั๋วสักรายการครับไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ายูโรปาลีกก็ตามครับในการเล่นฟุตบอลยุโรปซีซั่นหน้า ซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจำเป็นเลยครับ โดยอาร์เตต้าเนี่ยบอกว่านักเตะรู้ดีถึงความต้องการในการลงเล่นกับสโมสรแห่งนี้ และหากเราไม่สามารถเข้าไปแข่งขันฟุตบอลยุโรปรายการใดใดเลยได้ เรารู้ว่ามันมีความหมายอย่างไร ดังนั้นพวกเขาไม่ต้องกดดันไปมากกว่านี้แล้ว พวกเขารู้ว่าตอนนี้ยืนอยู่ในจุดไหน ความท้าทายของนักเตะที่สวมเสื้อตัวนี้มันมากพออยู่แล้ว และผมไม่คิดว่าพวกเขาจะคิดอะไรมากนักเกี่ยวกับเป้าหมายในแชมเปี้ยนส์ลีกหรือยูโรปาลีกหรือว่าโซนตกชั้นที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ เรามีคะแนนห่างออกมา สี่ แต้ม ซึ่งเป็นความกดดันที่ผมเชื่อว่าแย่กว่าเยอะ พวกเขาต้องรับมือกับสถานการณ์และเราพยายามช่วยให้พวกเขามีสมาธิกับการลงเล่นในสนามอย่างต่อเนื่องและทุกอย่างจะตามมาเองโดยธรรมชาตินะครับ ต้องมาติดตามดูครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถงัดฟอร์มเก่งและพาตัวเองไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือศึกยูโรปาลีกได้หรือไม่ในซีซั่นหน้าครับ ต่อมาครับเป็นบทสัมภาษณ์ของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างครับ เป็นฝั่งของเป๊ป กวาดิโอล่าครับที่พูดถึงก่อนเกมที่เจอกับแมนยูสุดสัปดาห์นี้ครับ โดยเขาบอกว่าเมื่อแมนยูแข็งแกร่งอ่าเป็นเมื่อมีฟอร์มที่ดีมากเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งครับ โดยเป๊ปเนี่ยบอกว่าผมเชื่อมาตลอดว่าแมนยูเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเล่นกันได้ดี ผมเคารพพวกเขาอย่างมากและมีมุมมองที่ดีกับแมนยูบรูโน่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ได้คิดจะเล่นเกมรับ พวกเขาเป็นทีมที่ดุดัน แม้ว่าบางนัดที่พวกเราเล่นเกมรับในอย่างที่เกมเจอกับเรา แต่เกมสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเห็นว่าพวกเขาเล่นกันอย่างดุดันมาก และมันจะเกิดขึ้นที่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณเชื่อว่ามันสำคัญกับพวกเขามากกว่าตัวเรา จากนั้นเราจะเป็นผู้แพ้ เกมระหว่างเราสองทีมที่ผ่านมาเป็นเกมที่พิเศษเสมอ เราต้องเชื่อมั่นว่ามันสำคัญกับเราเอง ผมไม่เคยเล่นแล้วเอาคะแนนมาคิด หรือคิดว่าเกมไหนสบายหรือว่ายาก ผมไม่เคยดูเกมบนตารางการแข่งขัน มันเป็นแค่เกมที่ต้องพยายามเล่นให้เต็มที่ และอยู่บนความจริงที่ว่าต้องพยายามเอาชนะให้ได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับ ต้องมาดูนะครับสุดสัปดาห์นี้ครับ ในศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ครับจะเป็นอย่างไรสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาดิโอล่านั่นเองครับ นอกจากนี้ครับเป๊ป กวาดิโอล่ายังได้พูดถึงทางด้านของเควินเดอบรอยน์ครับกองกลางมิดฟิลด์ตัวเก่งครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ โดยทางด้านของเป๊ปเนี่ยบอกว่าทางด้านของเดอบรอยน์เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้เราไม่ได้ซ้อมและเขาจะดีขึ้นในวันพรุ่งนี้เช้านี้เขาอยู่กับนักกายภาพและเขาบอกว่าเขารู้สึกดีขึ้นไม่ได้ perfect มากมายหรอกแต่ว่าอย่างไรแล้วเขาก็ดีขึ้นแล้วแหละ เราได้ทราบกันเท่านี้กันแล้วกันนะ นอกจากนี้ครับเป๊ปยังอัปเดตถึงอาการบาดเจ็บของเลรอยซาเน่ครับซึ่งเขาบอกว่าจะไม่ได้ลงเล่นในการเจอกับแมนยูอย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับเราข้ามมาที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับเป็นบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซชาครับก่อนเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โอเล่เนี่ยโห complain เล็กๆน้อยๆครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่ได้พักน้อยกว่าทางด้านของแมนซิตี้ครับในศึก เอฟ เอ คัพก่อนหน้านี้นะครับโดยทางด้านของโอเล่เนี่ยบอกว่ามันเป็นความช่วยเหลือของพวกเราที่ได้รับจาก เอฟ เอ ครั้งหนึ่งด้วยเวลาพักพิเศษ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของพวกเขาผมไม่อยากเชื่อเลยว่าทำไมถึงมีดาร์บี้แมตช์ในวันอาทิตย์ทั้งที่เราต้องเล่นในคืนวันพฤหัสบดีประเด็นคืออะไรกันแน่มันไม่ได้ช่วยอะไรมันไม่ช่วยการยกระดับทีมอะไรของพวกเราเลย มันเหมือนตอนที่เราชนะพวกเขาครั้งล่าสุดในตอนที่เล่นวันพุธพวกเขาได้เล่นวันอังคารพวกเขาพักมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดังนั้นเราต้องพยายามฟื้นตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ณตอนนี้ครับ ต่อมาครับยังคงเป็นข่าวคราวเกี่ยวกับฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดทางด้านของนานี่ครับอดีตปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดเผยว่าตัวเขาเนี่ยครับเป็นคนที่เชียร์ให้บรูโน่ เฟร์นันเดสครับเลือกเลือกมาย้ายที่มาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โดยเขาบอกว่า moment ในตอนที่ผมได้ลงเล่นกับเขาเนี่ยผมเห็นคุณภาพและศักยภาพของเขามากมายในตัวของนักเตะคนนี้ วันหนึ่งในการได้คุยกับเขาผมกระตุ้นให้เขาซ้อมหนักกว่าเดิมอีกนิดนึงเพราะว่านั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาต้องการในเวลานั้น ในการที่ไปสู้ระดับพรีเมียร์ลีกหรือสเปนในลีกต่างๆคำแนะนำของผมในตอนนั้นผมบอกเขาว่าการย้ายทีมที่สุดคือไปพรีเมียร์ลีกเพราะสไตล์การเล่นของเขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะน่าชื่นชมอย่างมากและเขายิงประตูสวยๆได้อย่างที่เขาชื่นชอบในการยิงไกลนั่นแหละและทำให้แฟนบอลนั้นบ้าคลั่งเหลือเกิน และนอกจากนี้เนี่ยตอนที่มีข่าวกับทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยผมเนี่ยบอกเลยว่าทันทีที่ผมเห็นข่าวเป็นความเป็นไปได้นะผมบอกเขาเลยว่าอย่าไปแมนซิตี้เลยอย่าเลือกที่อื่นเลยนายต้องเป็นแมนยูไนเต็ดเท่านั้นครับซึ่งก็ถือว่าพอมาแมนยูปั๊บครับทางด้านของบรูโน่เนี่ยแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อครับได้ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับหลังจากที่ทางด้านของเอริกไดเออร์ครับ ไปมีข่าวค่อนข้างจะไม่ค่อยดีในเกมนะล่าสุดในเกมเจอกับนอริชซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพนะครับแต่ว่าล่าสุดครับโชเซ่ มูรินโญ่ครับยืนยันว่า ทางด้านของไดเออร์เนี่ยจะพร้อมลงเล่นและไม่น่าจะมีผลกระทบต่อจิตใจของนักเตะคนนี้ครับ โดยมูรินโญ่เนี่ยบอกว่าผมไม่คิดว่าจะมีเหตุผลอะไรให้จิตใจของเขาไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมลงสนามนะ เขาลงเล่นสองเกมได้อย่างยอดเยี่ยมเขาลงเล่นได้ดีทั้งการยืนหลังสามในเจอกับวูฟและการเจอหลังสี่คนตอนเจอกับนอริชซิตี้เขาแสดงให้เห็นถึง ถึงสิ่งที่ผมไม่อาจจะคาดเดาได้ก่อนจะเข้ามาคุมทีม ผมทราบอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ในตำแหน่งนั้นนับว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยสำหรับผมครับ ซึ่งก็ต้องมาดูว่าไดเออร์จะได้ลงหรือเปล่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ให้กับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองครับ ต่อมาครับเราข้ามไปที่ฝั่งของเกาโชเซเรียอิตาลีครับ ล่าสุดทางข่าวจากเดลี่เมลครับเปิดเผยว่า มาร์ลยูเวนตุสครับจะมีการทาบทามกุนซือคนใหม่เข้าสู่ทีมอย่างซิรีนซีดานนั่นนะครับในช่วงซีซั่นนี้เนี่ยถือว่ามาริซิโอซารีครับกุนซือคนปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีครับทั้งในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกก็แพ้ รวมทั้งในศึก เกาโชเซเรียเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรองจ่าฝูงนะครับทำให้สถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยดี และก็ดูเหมือนว่าทางด้านของ อันเดรียเยลี่ครับประธานของยูเวนตุสเนี่ยจะใช้ความสัมพันธ์ที่มีความสนิทกับทางด้านของซีดานนะครับ มาพยายามดึงตัวซีดานเข้าสู่ทีมครับโดยตอนนี้เนี่ยทางซีดานและฟลอเรนติโนเปเรสครับเชื่อว่ายังคงให้ความเคารพซึ่งกันและกันแต่ว่าปัญหาที่ตามมาคือตอนนี้เนี่ยมีความไม่พอใจจากทั้ง ทาง senior ของสโมสรนั่นเองครับทำให้มีโอกาสที่ ทางด้านของชิซูเนี่ยครับซีดานเนี่ยจะออกจากทีมเรอัลมาดริดนั่นเองครับและอาจจะเลือกย้ายมาที่ยูเวนตุสโดยคาดว่ายูเวนตุสครับพร้อมยื่นสัญญาให้กับซีดานสามปีครับด้วยมูลค่าเจ็ดล้านปอนด์ซึ่งเป็นเงินสูงสุดเท่าที่ทางด้านของกุนซือคนหนึ่งจะรับได้ครับตามนโยบายขององค์กรที่ควบคุมการดูแลในการให้เงินต่างๆของโค้ชของทีมนั่นเองครับซึ่งต้องมาดูนะว่า ซีดานเนี่ยจะเป็นอย่างไรเมื่อจบซีซั่นแต่ว่าดูทรงนะตอนนี้ครับยังคงมีเส้นทางที่ดีต่อไปกับทางด้านของเรอัลมาดริดต่อไปนั่นเองครับ ต่อมาครับเราปิดกันด้วยข่าวของฝั่งลาลิก้าสเปนนะครับเป็นข่าวที่ทางด้านของกีเกเซเตียนครับกุนซือของบาร์เซโลนาครับยืนยันว่าไม่กังวลฟอร์มการยิงประตูของเมสซี่ครับหลังจากยิงประตูได้น้อยลงในช่วงหลังนะครับ โดยกิเก้เนี่ยบอกว่าผมไม่แคร์ที่เขาจะยิงไม่ได้ในช่วงหลังนะถ้าเขายิงได้เป็นเรื่องที่ดีกว่าแน่นอนแล้วแหละแต่ว่ามันไม่เคยรบกวนใจของผมเลย เรื่องนี้เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นได้กับลีโอเนลเมสซี่หรือนักเตะคนอื่นก็ได้เขามีโอกาสยิงประตูและสร้างโอกาสได้มากมายนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขายิงประตูมาสิบสี่ปีแล้วตอนนี้เขาจะมีช่วงยิงประตูน้อยลงบ้างก็ไม่ถือว่าเป็นสาระสำคัญสักเท่าไหร่ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยทางด้านของเมสซี่ครับยิงไปแล้วยี่สิบสามประตูจากการลงเล่นสามสิบนัดของซีซั่นนี้ครับซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเพิ่งซัดสี่ประตูไปครับในเกมเจอกับเอบาซึ่งถือว่าไม่ต้องกังวลอะไรมากมายกับฟอร์มการเล่นฟอร์มการยิงของเลโอเนลเมสซี่ในช่วงซีซั่นนี้นั่นเองครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับข่าวในวันนี้ครับถ้าใครถูกใจนะฝากกันคนละไลค์คนละแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ปุ่มสีแดงด้านล่างครับเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันนะครับและก่อนจากกันนะขอขอบคุณสปอนเซอร์กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดครับอยากสนุกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าอยากได้ทัศนะจากเซียนบอลตัวจริงครับแอดมาได้ที่ แอท เรียลเซนบอลนะครับ แอท อาร์ อี เอ แอล แซด อี เอ เอ็น บี เอ แอล แอล นะครับสำหรับคลิปนี้ผมโดโมและ Channel กรอบเขตโทษต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ ไว้พบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ